Snowfield Snow Killing Field ค่อยๆเพื่อนไปเป็นทัพนะครับ ทางด้านขวานะฮะ ไม่ป่าไม่โอกาสนี่กระจุกตัวอยู่ตรง เกือบด้านหลัง ของทางเข้าช่องแคบนะครับดูซิว่าเขาจะเข้าทางช่องแคบหรือเปล่าน่าเข้าไปแล้วครับไลบี้ เข้าไป เปิดก่อนเลย <laughs> หนีครับโอ้ยมูลหน้าแหกล้มไปแล้วครับต้องถอยกลับครับไลบี้ จากระบบออนไลน์นี่รอครับ รอรับซับ <laughs> โนอา ลบก่อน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 ค่อยๆครับค่อยๆไปครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน อาร์เทเรียลนะครับฉีกนะครับ ฉีกมาทางด้านขวานะมาต้อนนะครับนายกลับเข้าไปข้างในซะอ้าวจ้าเอ๋ <laughs> วาร์ปมา warp อย่างนี้ดีนะครับโอ้โหไลบี้ มาไม่ต่อไม่ต่ออ้าวแต่โรสเลสมาช่วยฮะโอ้โหเยี่ยมครับ tag team มันดี ขึ้นไปไม่ได้ต้องถอยครับอาร์เทเรียลถอยไปก่อนแล้ว ตอนนี้ข้างในช่องว่างช่องแคบยังไม่ค่อยมีอะไรครับยังยิงกันอยู่ เปิดฉากยิงครับทั้งในช่องแคบแล้วก็ทางข้างนอกเอาครับโนอาวิ่งเข้าไปแล้ว SP บูโรบอลอนครับ ปกป้องแอนแอนแต่ตัวเองโดนแทนโอ้โหได้ไม่นะเออจบ เอาละครับแล้วโนอาเขาทำไงต่อ <laughs> เขาก็วาบไม่รอดครับทับตรงที่เดิม โอ้น่าเสียดายครับไลบี้เก็บโนอาไปได้ ฮิวครับฮิวแล้วเต็มหน้าเลยครับแล้วตัวนี้เจ็บหนักครับเมื่อกี้อันเลี้ยวยิงเต็มหน้าเลย โอเคมาดูครับตอนนี้ รู้สึกรถเลยนะครับวิ่งเข้าบ้านนะไม่สนใจครับวิ่งลุยด่าครับช่องแคบนั้นก็ไม่สนเรียบร้อยครับโดน SP จากแอนแอนนะไม่น่าจะรอด ไม่รอดครับเรียบร้อยแอนแอนเก็บรถเซฟไปได้ ยังมีแอนแอน โนอาครับโดน SP จากใครลาสุลิต เอาคืนไปเมื่อกี้ทำอะไรเอาคืนไปเรียบร้อยครับลาสุลิต ไปได้ โอ้ยตอนนี้นะครับอยู่ข้างใน ในช่องแคบ ข้างล่างก็มีครับตีนัวกันมันจริงๆเรียบร้อยครับโรบอลเก็บแอคลอนโฟไปได้4 นาที 35 วินาที ตอนนี้ช่องแคบไม่ค่อยมา warp ครับเมื่อกี้โอ้โหลาสุลิตเก็บอาเซเลอร์ไปได้ครับ warp ดีครับ warp สวยมากเลย ไลเบ้ครับ ไม่ไหวครับต้องถอยครับโดนอย่างนี้ โดนลุมสองด้าน รอดไหมรอดยัง warp หนีครับ ไม่รอดครับไลบี้เฮือกสุดท้ายแอนแอนเฮือกสุดท้าย warp กลับบ้านตัวเอง ทิ้งเพื่อนแล้วครับ อาทิตย์แล้วครับยังตั้งป้อมยิงอยู่ครับวินครับ แทงนะครับฮิวนะครับฮิว เริ่มปล่อยครับ ต้อง ค่อยๆกลับบ้านนะรวมกันก่อน ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนเวลายังเหลือเยอะยังพลิกเกมได้ เร็วก็ค่อยๆเข้ามามวยยิงไกลๆนะ โรบอลก็ขวางอยู่ได้ ยอมเจ็บแทนเพื่อนก่อนเอาเรียบร้อยเทเลอร์โรบอลไปได้ครับกายไม่ทันนะไลบี้ก็มา แทงให้ไม่ทัน โรบอลกลับมาเป็นทอสอง เป้าหมายเป้าหมายตีไว้ พุ่งไม่โดน แอนลอยเอฟโฟครับโดนเอสดี จากเจ้าเดิมครับ ไลบี้ครับเก็บแอนลอยเอฟโฟไปได้ เดี๋ยวครับวิ่งเข้าหาลาสลิดไม่ที่ชีวิต ไล่บี้โอ้โหโดนอันเซเร็วเอสดีสวนไม่โดน วาร์ปหนีครับวาร์ปมาทางบ้านของ ฝั่งน้ำเงินนะฮะ รู้สึกยังไม่มีใครรู้อ้าวรู้ครับรู้เรียบร้อยครับ